สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ประกอบบังโคลนแล้วครับ เนี่ย มันเป็นแนวนี้ พากันไปซื้อมาเนาะ เห็นไหม เขาบอกว่าสตาร์ทเครื่องก่อน ยกแผ่นกันตัวกันโคลนขึ้น ก่อนสตาร์ทเครื่อง มันจะออกลงมาสิครับ นี่นะ นี่ ลองกลับข้างไว้ แล้วก็ซุกเข้าไปหั่น กึก บัดเฮาสิใช้งานนะ มันสิเป็นแนวนี้ มันจั่งบ่ขวางมือ บัดสิสตาร์ทเครื่องก็ยกขึ้นมาว่าซั่น ยกเข้าไปกันนี่ คืออันโรงงานครับ ฝาโรงงาน สั่งมา เพราะว่าเฮา ถึงมันได้ครึ่งเดียวแต่มันก็งามเนาะ เพราะว่าถ่ายคลิปถ่ายหยังออกมาแล้วก็เป็นตาเบิ่ง ท่านผู้ชมก็ได้เบิ่งงามๆ เนาะ ครับ นี่ขาเพิ่น บาดนี้ มาพี้บาดนี้ มื้อเช้านี่ โอ้ย สตาร์ทจนตัดเทปเลยล่ะครับ จนบ่กล้าเอาเทปลงเลยแล้ว มันสิฟาดคางข่อย มันแฮงหลาย สิฟาด ข่อยบ่รู้จังหวะมัน พอใส่เข้าแล้วงามบ่ครับ นี่ ซอยกันประกอบ ซอยกันขยายล้อแล้ว กับหมวดน้องนุ่งเพิ่น บาดนี่ นี่ ทางข้างมันจะเป็นจังซี่ ขากล้องยาวไปนี่ เป็นสี ตอนไปซื้อเขาเจ้าโชว์ไว้มันก็เป็นจังซี่เนาะ ในวิดีโอเพิ่นน่ะนะ มันก็เป็นแนวนี้ แต่ว่าเวลาเราไปซื้อเราก็ได้แต่ล้อโหลดๆ มานะครับ มันใส่เข้าแล้ว ผู้ใดก็อยากเบิ่งเด้บาดนี้ งามหลายเด้บาดนี้ นี่ขนาดอยู่ในฮ่ม เอา เดี๋ยวขอต่อเทปด้วยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ บาดนี้เอารถประกอบแล้วเรียบร้อยบาดนี้ เดี๋ยวเขาเก็บแล้วบาดนี้ เอา จัดการ มาสาม
สตาร์ทไปแม่เจ้า
มันแห้งนะ เดี๋ยวแป๊บนึงก่อน อ้าว แล้วเรียบร้อยครับ บาดนี้มาเบิ่ง ผู้กำลังถึง ผู้กำลังบ่ถึงกะขออัน เป็นช่างกล้องถ่ายทำหั่นตั๊ว คันเร่งบ่ถึงสิบ่สตาร์ท ยังอยู่หม่องดับเครื่อง ลองมึงดู มันเป็นดำๆแม่นบ่ ครับท่านผู้ชมครับ มาประกอบแล้ว จะเบิ่งเป็นแห้งผมเห็นตก พ่วงไป อ่างความทีหม่องนี้ อ่างความทีหม่องตึ้งตึ้งตึ้งนี่ บ่ทันได้ ยางมาใส่เอา รอบเดินเบา เดี๋ยว ถ้าได้เอาอันนี้ออกให้ มาเลย โอ้แห้งขนาด
โอ้อันนี้มันนั่นออกไปโพดวะน่ะแม่นน่ะ
แป้น บ่เป็นหยังขยับมาเอา โอ้ยงามหลายใส่บังโคลนครับ ท่านผู้ดู อีกหน่อย ล้อมันสูงมันบ่คือล้อยางเนาะ เอาละ มันบ่คือล้อยางใช่หรอครับ ล้อยางมันก็บังคับง่ายแหละครับ รอบสะอื้นครับ เรียบร้อย บาดนี้ขึ้นเทรลเลอร์อย่างเดียว ขึ้นเทรลเลอร์อย่างเดียว เรียบร้อย ประกอบเรียบร้อย กินข้าวแล้ว ไปหน้าผมแล้ว ไปก็ได้ ไปกินข้าวก่อน ปะอย่างเดียว